วิญญาณเทพของปรมาจารย์เจิ้งอี้เต้าลงมาด้วยตนเองเพียงเพื่อมาเยี่ยมเด็กหนุ่มยากจนอายุ ยี่สิบ ปีที่แท้เด็กหนุ่มยากจนคนนี้มีชีวิตอยู่มาแล้วหนึ่งแสนปีไม่เพียงแต่จางเต้าหลินที่ต้องเรียกเขาอย่างเคารพว่าท่านผู้อาวุโสแม้แต่หน้าของเทพเซียนบนดินเขาก็ไม่ไว้หน้าเตียนเตียนกวาดบะหมี่ที่เหลือลงท้องอย่างรวดเร็วจ้องมองซูอี้แล้วเอ่ยปากถามพี่ซูอี้พี่มีแม่หรือเปล่าทำไมหนูไม่เคยเห็นแม่ของพี่เลยซูอี้มีชีวิตอยู่มานานหลายปียังไม่เคยเจอเด็กอย่างสวีเตียนเตียนคนนี้มาก่อนช่างน่ารำคาญเสียจริงๆจะบอกให้นะวันนี้แม่ของหนูจะกลับมาแล้วสวีเตียนเตียนถือชามกับตะเกียบในที่สุดก็พูดสิ่งที่เธออยากจะแบ่งปันกับซูอี้ออกมาพี่รู้จักแม่ของหนูนะพี่โกหกพี่ไม่เคยเห็นแม่หนูเลยต่างหากสวีเตียนเตียนเบิกตากว้างไม่เชื่อคำพูดของซูอี้เลยแม้แต่น้อยซูอี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้กับสวีเตียนเตียนต่อแต่กลับลุกขึ้นเดินไปยังห้องครัวสวีเตียนเตียนเดินตามหลังซูอี้ไปติดๆถามด้วยความสงสัยพี่ซูอี้พี่จะไปไหนเหรอไปทำบะหมี่หรือไงที่บ้านของซูอี้ไม่มีบะหมี่สำเร็จรูปถ้าอยากกินก็มีแต่ต้องทำเองเท่านั้นแน่นอนวิธีที่ง่ายที่สุดคือไปที่ร้านขายของชำหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อบะหมี่สักห่อแต่ซูอี้ก็ยังชอบที่จะทำเองมากกว่าที่บ้านพอมีแป้งสาลีอยู่บ้างและก็มีไข่ไก่ซูอี้ตอกไข่สองฟองเติมน้ำลงในแป้งเล็กน้อยจากนั้นก็เริ่มนวดแป้งพี่ซูอี้พี่กำลังทำอะไรอยู่เหรอสวีเตียนเตียนมองซูอี้นวดแป้งอย่างงุนงงด้วยสมองน้อยๆของเธอย่อมคิดไม่ถึงโดยธรรมชาติว่าเส้นบะหมี่สามารถทำออกมาแบบนี้ได้ด้วยโง่หรือเปล่าพี่บอกแล้วไงว่ากำลังทำบะหมี่อยู่ซูอี้พลางนวดแป้งไปพลางพูดไปเธอเนี่ยโง่จริงๆถ้าแม่เธอเห็นเขาคงไม่พ้นโดนตีตูดแน่ๆในตอนนั้นเองลุงจางก็ตะโกนเรียกสวีเตียนเตียนจากข้างนอกสวีเตียนเตียนได้ยินเสียงหันหลังกลับไปแลบลิ้นใส่ซูอี้พี่นั่นแหละโง่พี่ต่างหากที่โง่พี่ซูอี้เป็นหมูโง่พูดจบก็วิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็วท่าทางที่เดินโซซัดโซเซนั่นซูอี้ยังอดเป็นห่วงนิดหน่อยไม่ได้ว่าเจ้าเด็กน่ารำคาญคนนี้จะหกล้มเอาหลังจากสวีเตียนเตียนไปแล้วซูอี้ก็ยังคงนวดแป้งของเขาต่อไปอาหารประเภทเส้นบะหมี่นี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่พัน ปีแล้วความแตกต่างในการปรุงรสและความหนาบางของเส้นทำให้เกิดบะหมี่นับพันชนิดทั่วประเทศจีนแต่ละท้องถิ่นก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปบังเอิญว่าซูอี้เคยเดินทางท่องไปทั่วลาบะหมี่ของแต่ละที่ล้วนเคยได้ลิ้มลองมาแล้วหลังจากนวดแป้งเสร็จแล้วเขาก็ดูวัตถุดิบในตู้เย็นซูอี้ตัดสินใจทำบะหมี่หยางชุนสองชามเพื่อลิ้มลองบะหมี่หยางชุนหรือที่เรียกว่าบะหมี่น้ำใสมีที่มาตั้งแต่สมัยจินซีฮ่องเต้ได้รวบรวมมาตราชั่งตวงวัดและปฏิทินให้เป็นหนึ่งเดียวโดยถือเอาเดือนสิบตามปฏิทินเซี่ยเป็นเดือนเจิ้งเย่เดือนนี้ถูกเรียกว่าเสี่ยวหยางชุนและในเวลานั้นบะหมี่ชามละสิบเหรียญทองแดงต่อมาถูกนำไปใช้ในภาษาถิ่นของซูโจวคำว่าหยางชุนก็หมายถึงเลขสิบจึงกลายเป็นชื่อของบะหมี่ไปตามปกติแล้ว บะหมี่หยางชุนจะต้องใช้น้ำซุปชั้นเลิศแต่ซูอี้กลับใช้น้ำต้มสุกธรรมดาแทนต้นหอมสามต้นน้ำมันหมูหนึ่งช้อนหลังจากเจียวจนหอมแล้วกลิ่นน้ำมันต้นหอมก็เข้มข้นมากซูอี้กำลังลวกเส้นบะหมี่อยู่แต่ในลานบ้านกลับมีแขกมาเยือนซูอี้ไม่ได้ออกไปต้อนรับเอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำบะหมี่ของตัวเองต่อไปไปเหมียวเหมียวเองก็ไม่ได้เกรงใจนักเดินไปถึงประตูห้องครัวแล้วจึงเคาะประตูคุณซูอี้กำลังทำอาหารเช้าอยู่เหรอคะอืมคุณทานอะไรมาหรือยังซูอี้เหลือบมองไปเหมียวเหมียวแวบหนึ่งผู้หญิงคนนี้เจอกันครั้งแรกก็อยากให้เขาไปเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านถึงแม้ภายหลังจะเคยเสนอเงิน หนึ่งพัน หยวนต่อมื้อเป็นค่าตอบแทนค่าอาหารเชิญซูอี้ไปทานข้าวด้วยแต่หลายวันนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยซูอี้กำลังคิดอยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้งานแบบนี้อีกมีชีวิตอยู่มานานหลายปีงานนี้ถือว่าสบายที่สุดแล้วไปเหมียวเหมียวสำรวจมองซูอี้แล้วพูดว่าตอนเช้าฉันไม่ทานอะไรค่ะงั้นก็ไม่ทำเผื่อคุณแล้วกันซูอี้ก็ไม่ได้เกรงใจใส่เส้นลงไปเพียงสองเหลี่ยงเท่านั้นซูอี้ตักเส้นขึ้นมาวางผักกวางตุ้งลวกสามใบไว้บนเส้นแล้วราดน้ำมันหมูที่เจียวกับต้นหอมหนึ่งช้อนใส่เครื่องปรุงรสบะหมี่หยางชุนชามหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยตอนที่เขายกออกมาไปเหมียวเหมียวก็มองเข้าไปในชามของเขาแวบหนึ่งเส้นบะหมี่เรียงตัวสวยงามน้ำซุปสีซีอิ๊วใสจนเห็นก้นชามบนน้ำซุปมีดอกน้ำมันสีทองลอยอยู่ประปรายพร้อมกับต้นหอมซอยสีเขียวสดกลิ่นหอมโชยมาเตะจมูกอดไม่ได้ที่จะแอบกลืนน้ำลายอึกใหญ่ซูอี้เหลือบมองเธออย่างมีความหมายแล้วหันกลับไปหยิบชามกับตะเกียบมาอีกชุดหลังจากคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันก็แบ่งบะหมี่กับน้ำซุปครึ่งหนึ่งส่งให้เธอไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะงั้นขอลองหน่อยนะคะไปเหมียวเหมียวคิดจะปฏิเสธแต่พอคำพูดมาถึงริมฝีปากมองดูบะหมี่ในชามก็เปลี่ยนเป็นคำว่าขอบคุณไปอย่างน่าประหลาดมือก็ยื่นออกไปรับชามกับตะเกียบอย่างควบคุมไม่ได้เห็นได้ชัดว่าเป็นเพียงบะหมี่ธรรมดาธรรมดาชามหนึ่งไม่รู้ว่ามีแรงดึงดูดมาจากไหนทำให้ไปเหมียวเหมียวไม่อาจปฏิเสธได้ซูอี้ทำปากจิจ๊ะแขกประเภทที่ตอนแรกบอกไม่กินนี่แหละน่ารำคาญที่สุดเขายกชามบะหมี่มาที่ใต้ต้นอูถงใต้ต้นไม้นี้เดิมทีมีโต๊ะหินกับม้านั่งหินอยู่แล้วถ้าคนไม่เยอะซูอี้ก็ชอบมาทานข้าวใต้ต้นไม้นี้ไปเหมียวเหมียวก็ยกชามตามเขามาที่ใต้ต้นไม้นั่งลงตรงข้ามกับซูอี้มีเรื่องอะไรไว้ทานเสร็จค่อยคุยกันซูอี้พูดจบก็เริ่มทานบะหมี่ทันทีไปเหมียวเหมียวก็ไม่ทำเป็นเกรงใจคีบเส้นบะหมี่ขึ้นมาทานพอทานคำแรกเข้าไปก็หยุดไม่ได้เส้นบะหมี่เหนียวนุ่มลื่นคออร่อยกลมกล่อมกลิ่นหอมของน้ำมันต้นหอมหอมฟุ้งไปทั่วทานบะหมี่คำหนึ่งแล้วซดน้ำซุปตามคำหนึ่งรู้สึกเพียงร่างกายอบอุ่นไปหมดในปากยังคงมีกลิ่นหอมตกค้างนี่เป็นเพียงแค่ชามบะหมี่ที่ดูธรรมดาอย่างยิ่งชามหนึ่งเท่านั้นแต่ไปเหมียวเหมียวกลับเกิดความรู้สึกที่ผิดแปลกขึ้นมานี่คงจะเป็นของที่อร่อยที่สุดที่เธอเคยกินมาในชีวิตนี้แล้วกระมังไปเหมียวเหมียวเคยลิ้มลองอาหารเลิศรสมานับไม่ถ้วนต่อมรับรสกลับถูกพิชิตด้วยบะหมี่เพียงชามเดียวไม่นานนักชามของไปเหมียวเหมียวก็ว่างเปล่าไม่เหลือน้ำซุปแม้แต่หยดเดียวแน่นอนว่าซูอี้ย่อมรู้ว่าเป็นเพราะอะไรแค่ขั้นตอนการนวดแป้งบะหมี่ชามนี้ก็ไม่ธรรมดาเสียแล้วเพียงเพราะไปเหมียวเหมียวไม่ใช่ผู้ฝึกเซียนจึงสัมผัสไม่ได้ถึงเศษเสี้ยวแห่งมรรคาวิถีที่อยู่ในบะหมี่หากเปลี่ยนเป็นเทพเซียนยุคบรรพกาลทานบะหมี่ครึ่งชามนี้เข้าไป เกรงว่าคงจะได้ทะลวงระดับอีกครั้งแล้วกระมังคนธรรมดาทานบะหมี่ครึ่งชามนี้จะรู้สึกเพียงจิตวิญญาณว่างเปล่าภายในใจรู้สึกสบายอย่างบอกไม่ถูกอาหารเช้าจบลงอย่างง่ายดายหลังจากวางชามตะเกียบลงซูอี้ก็มองไปเหมียวเหมียวแล้วถามว่าคุณมาหาผมมีธุระอะไรมาหาแต่เช้าขนาดนี้ต้องมีธุระแน่ๆใช่ไหมตอนเย็นไปทานข้าวกับฉันหน่อยหนึ่งพันหยวนไปเหมียวเหมียวพูดว่าเราตกลงกันไว้แล้วนี่คะแน่นอนไม่มีปัญหาซูอี้จะปฏิเสธงานสบายๆแบบนี้ได้อย่างไรไปเหมียวเหมียวไม่คิดว่าซูอี้จะตอบตกลงง่ายขนาดนี้จึงพูดต่อว่าแต่ครั้งนี้คุณต้องช่วยฉันจัดการคนบางคนให้ได้นะจะเหมือนครั้งที่แล้วไม่ได้ที่ไปสารภาพกับพ่อฉันตรงๆไม่มีปัญหารับเงินแล้วก็ต้องช่วยแก้ปัญหาให้ซูอี้พลางเก็บถ้วยชามพลางพูดว่าแต่ว่าที่คุณบอกว่าจัดการหมายความว่ายังไงเงินหนึ่งพันหยวนคิดจะซื้อชีวิตคนเหรอชีวิตคนสมัยนี้ไม่คุ้มค่าขนาดนั้นเชียวไปเหมียวเหมียวมุมปากกระตุกใครจะซื้อชีวิตคนกันก็แค่คู่ดูตัวคนหนึ่งคุณต้องทำให้เขาอับอายจนไม่มีที่อยู่ไม่กล้าเข้าใกล้ฉันก็พอแล้วคุณนี่ทำให้ผู้ใหญ่เป็นห่วงจริงๆนะซูอี้เก็บถ้วยชามเสร็จแล้วเดินเข้าครัวไปพลางเดินพลางพูดการดูตัวไม่ใช่เรื่องดีเหรอทำแบบนี้เป็นการทำลายวาสนาคู่ครองของคนอื่นนะตายไปต้องตกนรกนะวาสนาคู่ครองบ้าบออะไรกันฉันไม่อยากแต่งงานชีวิตนี้กลัวที่สุดก็คือการดูตัวนี่แหละไปเหมียวเหมียวเดินตามหลังซูอี้มาแล้วพูดว่าตกลงคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยอย่าให้ถึงตอนนั้นเอาแต่ก้มหน้าก้มตาทานข้าวไม่ทำอะไรเลยนะเรื่องแบบนี้ทำไมถึงคิดถึงผมล่ะหาคนอื่นไม่ได้เหรอตอนนี้นี้ซูอี้คิดถึงศิษย์โง่ๆของเขาเป็นพิเศษอย่างน้อยถ้าเขาอยู่ซูอี้ก็ไม่ต้องล้างจานเองไปเหมียวเหมียวพูดว่าฉันแค่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คุณปู่ฉันมองไว้น่าจะมีความสามารถอยู่บ้างที่สำคัญที่สุดคือคุณไม่สนใจฉันตอนที่พูดประโยคนี้ไปเหมียวเหมียวก็รู้สึกหดหู่เล็กน้อยถึงแม้จะไม่อยากแต่งงานไม่ชอบให้ใครมาต่อแย่แต่การที่เธอหาผู้ชายมาแต่งงานด้วยแล้วถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยถึงสองครั้งนี่ก็เป็นเรื่องที่ทำร้ายความภาคภูมิใจมากบังเอิญว่าเรื่องช่วยเป็นไม้กันหมาให้เธอเนี่ยจะหาใครทำส่งส่งไม่ได้เดี๋ยวอีกฝ่ายเล่นละครเป็นจริงขึ้นมาเธอก็จะลำบากใครบอกว่าผมไม่สนใจคุณล่ะซูอี้ล้างจานพลางเหลือบมองไปเหมียวเหมียวแวบหนึ่งคุณหน้าตาก็พอใช้ได้รูปร่างก็ไม่เลวถ้าเป็นแค่ความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนก็น่าจะพอรับได้ถุยถุยอายุเท่าไหร่กันยะยังคิดจะเล่นสนุกอีกเหรอไปเหมียวเหมียวถมน้ำลายใส่เขาคำหนึ่งแล้วพูดว่าเรื่องแบบนี้คุณอย่าได้คิดเลยถามอีกครั้งคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยช่วยช่วยซูอี้พูดว่าแต่ว่านะต้องเพิ่มเงินสองพันตกลงซูอี้เดิมทีก็บสอยู่แล้วมีข้าวฟรีกินมีเงินใช้แถมยังได้ทำให้คนอื่นอับอายจนไม่มีที่อยู่เรื่องน่าสนใจแบบนี้ทำไมเขาต้องปฏิเสธด้วยไปเหมียวเหมียวกระพริบตาแล้วถามต่อว่าคุณวาดรูปเป็นไหมวาดรูปเหรอซูอี้อดนึกถึงงานแสดงภาพวาดนั้นไม่ได้คงไม่ใช่ว่านี่คือข้อกำหนดหรอกนะใช่คู่ดูตัวของฉันนะเป็นลูกชายของปรมาจารย์ภาพวาดจีหลิวงอวินไปเหมียวเหมียวพูดว่าถ้าคุณวาดรูปเก่งมากๆสามารถเอาชนะเขาในด้านที่เขาถนัดที่สุดได้นั่นก็ย่อมดีที่สุดถ้าคุณทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องไปแข่งวาดรูปกับเขาไปแข่งดื่มเหล้ากับเขาแทนก็ได้ สิ่งที่ไปเหมียวเหมียวประทับใจในตัวซูอี้มากที่สุดก็คือความสามารถในการดื่มของซูอี้นี่แหละเรื่องวาดรูปก็พอรู้เรื่องอยู่บ้างล่ะนะปกติซูอี้ส่วนใหญ่จะเขียนตัวอักษรมากกว่าเรื่องวาดรูปนั้นทำไม่บ่อยนักแค่พอรู้เรื่องนั้นช่างเถอะเราไปหาเขาดื่มเหล้าโดยตรงเลยดีกว่าในใจของไปเหมียวเหมียวมีแผนอยู่แล้วที่ถามซูอี้ว่าวาดรูปเป็นไหมก็แค่ถามไปด้วยความหวังลมๆแล้งๆเท่านั้นหลิวงอหวินเป็นปรมาจารย์ภาพวาดจีนร่วมสมัยลูกชายของเขาต่อให้แย่แค่ไหนก็ต้องมีฝีมืออยู่บ้างสองสามส่วนสิซูอี้ที่บอกว่าพอรู้เรื่องอยู่บ้างจะเป็นคู่ต่อสู้ของอีกฝ่ายได้อย่างไรซูอี้ก็ไม่ได้อธิบายอะไรดื่มเหล้าก็ดื่มเหล้าเถอะเขาก็ไม่ได้สนใจจะไปประลองฝีมือวาดรูปกับใครนักถึงแม้ปกติจะไม่ค่อยได้วาดรูปแต่เขาอยู่มานานขนาดนี้แล้วทำไมก็วาดไปแล้วหลายพันหลายหมื่นภาพบวกกับพรสวรรค์ของซูอี้แล้วอย่าว่าแต่ลูกชายของปรมาจารย์ภาพวาดจีนเลยต่อให้เป็นถังปอหูอยู่ต่อหน้าซูอี้ก็ต้องยอมศิโรราบคุณคงไม่ได้อยากให้ผมไปดูนิทรรศการภาพวาดของหลิวงอวินกับคุณหรอกนะซูอี้พูดว่าเรื่องทานข้าวน่าจะเป็นตอนเย็นไม่ใช่เหรอคุณมาหาผมแต่เช้าขนาดนี้ไปเมียวเมียวพูดว่าคุณน่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อยนะฉันพาคุณไปซื้อเสื้อผ้าชุดหนึ่งแล้วกันถือว่าเป็นการขอบคุณจากฉันไม่จำเป็นหรอกผมว่าเสื้อผ้าชุดนี้ของผมก็ดีอยู่แล้วเสื้อผ้าชุดนี้ของซูอี้เป็นชุดที่หามาใส่หลังจากลงมาจากเขาเขารู้สึกว่ามันก็ไม่เลวเลยเขาไม่จำเป็นต้องซักเสื้อผ้าด้วยซ้ำขอเพียงแค่เขาคิดฝุ่นละอองและคราบบนตัวก็จะหายไปทันทีเสื้อผ้าสะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลาไปซื้อสักชุดเถอะค่ะเสื้อผ้าของคุณมันดูธรรมดาเกินไปหน่อยนะไปเมียวเมียวพูดว่าอย่างน้อยคุณก็ไปทานข้าวเป็นเพื่อนฉันอย่างน้อยก็ต้องทำให้คนอื่นมองแล้วรู้สึกว่ามีออร่าอะไรแบบนั้นหน่อยสิผมไม่เข้าใจที่คุณพูดว่าออร่าหมายถึงอะไรซูอี้ล้างจานเสร็จเก็บเข้าตู้เขาไม่เคยเชื่อเรื่องคนงามเพราะแต่งไก่งามเพราะขนเลยเพราะต่อให้เขาเป็นขอทานก็เป็นคนที่ขอทานได้มากที่สุดทุกวันอยู่ดีถึงแม้ไปเหมียวเหมียวจะอายุไม่น้อยแล้วแต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นสาวแก่แน่นอนอายุ ยี่สิบหก ปีเธอมีทั้งรูปร่างหน้าตามีทั้งความงามเรื่องหน้าที่การงานยิ่งไม่ต้องพูดถึงส่วนเรื่องออร่าเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ด้อยไปกว่าดาราคนดังคนไหนเลยก็ได้ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อแล้วกันไปเมียวเมียวคิดอยู่ครู่หนึ่งซูอี้ดื่มเก่งขนาดนี้จะใส่ชุดอะไรจริงๆก็ไม่สำคัญเท่าไหร่แค่เธอบอกว่าซูอี้เป็นเพื่อนของเธอต่อให้ซูอี้ใส่ชุดขอทานนั่นก็ถือเป็นศิลปะการแสดงอย่างหนึ่งซูอี้สัมผัสได้แล้วว่าพลังปราณในเมืองชิงโจวเริ่มไม่ค่อยปกตินี่น่าจะเกี่ยวข้องกับค่ายกลรวมพลังขนาดเล็กของเขาเป็นเช่นนี้แล้วร้านหนังสือชิงซานจะต้องดึงดูดความสนใจของผู้ฝึกเซียนจำนวนไม่น้อยแน่นอนขณะที่เขากำลังคิดจะไปดูที่ร้านหนังสือชิงซานเยเซียเซวีนก็หิ้วตะกร้าผักเดินเข้ามาในลานบ้านซูอี้เก็บกวาดห้องครัวเสร็จก็เดินออกมาก็ได้ยินเสียงเยเซียเซวีนตะโกนว่าท่านอาจารย์หนูซื้อผักมาเพิ่มอีกแล้วค่ะตอนเที่ยงท่านจะทำอาหารอะไรทานไหมคะไปเมียวเมียวเดินตามซูอี้ออกมาจากห้องครัวสบตากับเยเซียเซวีนพอดีบรรยากาศพลันแข็งทื่อในทันใดท่านอาจารย์ไปเมียวเมียวพลันตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติเยเซียเซวีนมาแต่เช้าขนาดนี้ในปากก็เรียกท่านอาจารย์นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากซูอี้ซูอี้ไม่ได้พูดอะไร ไปเหมียวเหมียวจ้องมองเย่เซียเซวีนใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยในความสงสัยนั้นยังมีความตกตะลึงปนอยู่ด้วยเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเย่เซียเซวีนกับไปเหมียวเหมียวเรียกได้ว่าเผชิญหน้ากันรอยยิ้มบนใบหน้าเมื่อครู่พลันเย็นชาลงทันทีซูอี้ชอบลินอีอวินนั่นไม่ต้องพูดถึงในฐานะศิษย์เธอก็ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรแต่ผู้หญิงคนอื่นมาที่บ้านท่านอาจารย์แต่เช้าตรู่แบบนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนี่เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ฉันก็ต้องมาหาคุณซูอี้มีธุระน่าสิไปเหมียวเหมียวเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งพบว่าเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดความสามารถด้านการแพทย์ของเย่เซียเซวีนในหมู่คนรุ่นเยาว์ถือได้ว่าเป็นยอดฝีมืออย่างแน่นอนเธอเรียกซูอี้ว่าท่านอาจารย์นั่นหมายความว่านอกจากจะดื่มเก่งอย่างน่าทึ่งแล้ววิชาแพทย์ของซูอี้ก็เก่งกาจมากด้วยเหรอถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็พอจะอธิบายได้ว่าทำไมผู้ใหญ่ในบ้านถึงได้ให้ความสำคัญกับซูอี้ขนาดนี้ท่านอาจารย์นางมาหาท่านมีธุระอะไรเหรอคะเยเซียเซวีนถามซูอี้โดยตรงก็สิ้นเรื่องซูอี้พูดว่าตอนเย็นเธอจะเลี้ยงข้าวผมอย่าไปข้าหนูเลี้ยงท่านเองเยเซียเซวีนไม่อยากให้ผู้หญิงคนอื่นเข้าใกล้ท่านอาจารย์ของเธอซูอี้พูดว่าเธอจ่ายเงินแล้วแล้วยังเลี้ยงข้าวผมอีกทำไมจะไม่ไปล่ะเยเซียเซวีนทำแก้มป่องแล้วพูดว่านางให้เท่าไหร่คะหนูให้สองเท่าเลยซูอี้ขมวดคิ้วไม่มีอาจารย์ที่ไหนเอาเงินลูกศิษย์หรอกนะอีกอย่างผมก็รับปากเธอไปแล้วจะผิดคำพูดกับคนอื่นไม่ได้ก็ได้ค่ะเย่เซียเซวีนทำปากยื่นไม่พอใจเล็กน้อยแต่ไม่นานก็คิดอะไรขึ้นมาได้ดวงตาเป็นประกายพูดว่างั้นหนูก็ไปด้วยได้ใช่ไหมคะอย่างมากหนูกินเท่าไหร่ก็จ่ายเองก็ได้นี่นาเย่เซียเซวีนคิดไม่ตกจริงๆซูอี้ไม่ใช่คนขาดเงินเสียหน่อยแค่ถ้วยชาติวินฉือที่ขายไปก่อนหน้านี้ก็เห็นได้ชัดแล้วแต่ทำไมเขาถึงต้องรับปากไปเหมียวเหมียวว่าจะไปทานข้าวกับนางด้วยหรือว่าท่านอาจารย์จะหลงติดกับดักสาวงามของยายป้าไปเหมียวเหมียวคนนี้เข้าแล้วซูอี้ไหนเลยจะรู้ว่าเย่เซียเซวินคิดไปไกลขนาดนั้นเขาพูดว่าตอนเย็นพวกเราก็จะไปงานเลี้ยงการกุศลของหลิวงอวินคนนั้นเธอก็ต้องไปไม่ใช่เหรอคือเย่เซียเซวีนหัวเราะเยาะใส่ไปเหมียวเหมียวของในงานเลี้ยงกินฟรีทั้งนั้นนี่เรียกว่าเลี้ยงข้าวท่านอาจารย์ของฉันหรือไงฉันมีบัตรเชิญอยู่แล้วจะต้องไปกับเธอทำไมกันไปเหมียวเหมียวฮือออกมาท่านอาจารย์ของเธอรับปากจะช่วยฉันจัดการคู่ดูตัวแล้วบ่ายนี้เขาก็ต้องไปกับฉันอยู่แล้วเย่เซียเซวีนชะงักไปครู่หนึ่งเดินไปข้างกายซูอี้กระซิบว่าท่านอาจารย์ท่านอย่าลืมสิคะพวกเรานัดว่าที่อาจารย์แม่ไว้แล้วนะท่านแน่ใจเหรอว่าจะไปกับผู้หญิงคนนี้แถมยังช่วยนางจัดการคู่ดูตัวอีกท่านไม่กลัวว่าที่อาจารย์แม่จะเข้าใจผิดเหรอคะมีอะไรน่าเข้าใจผิดกันเล่าสุภาพชนย่อมใจกว้างเป็นธรรมดาไม่มีอะไรอยู่แล้วก็แค่ทานข้าวกันมื้อหนึ่งเท่านั้นซูอี้ใจกว้างจริงๆเขากับลินอีอวินเดิมทีก็ยังไม่ใช่คู่รักกันเขามีอะไรต้องกลัวเข้าใจผิดด้วยเล่าใช่ใช่ท่านเป็นสุภาพชนหนูสิคนใจแคบท่านอาจารย์ท่านอยากไปก็ไปเถอะค่ะศิษย์อย่างหนูจะห้ามท่านได้หรือไรเย่เซียเซวีนไม่พอใจแล้วยายป้าคนนี้อยากหาคนมาเป็นไม้กันหมาหาใครไม่หาดันมาหาซูอี้ นางมีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงยังต้องอธิบายอีกเหรอไปเมียวเมียวสัมผัสได้ถึงความขุ่นเคืองที่แผ่ออกมาจากใครบางคนบนใบหน้าของนางนางยิ้มหวานมองผักในมือของเย่เซี่ยเซวีนแล้วถามว่าเซวีนเซวีนทำไมเธอถึงมาฝากตัวเป็นศิษย์กับซูอี้ล่ะแถมยังหิ้วผักมาแต่เช้าตรู่อีกเย่เซี่ยเซวีนหัวเราะหึ่ๆอย่างเย็นชาแล้วพูดว่าฉันมาทานข้าวบ้านท่านอาจารย์ของฉันจำเป็นต้องรายงานให้คุณทราบด้วยหรือไงกลับกันสิคะท่านประธานไปคุณมาอยู่ที่บ้านท่านอาจารย์ของฉันแต่เช้าขนาดนี้คงไม่ได้ค้างคืนที่นี่เมื่อคืนหรอกนะซูอี้เหลือบมองเย่เซี่ยเซวีนอย่างลึกซึ้งแวบหนึ่งเย่เซี่ยเซวีนรีบหุบปากทันทีไม่กล้าพูดต่อแต่ก็หันหน้าไปอีกทางอย่างไม่ยอมแพ้ไปเมียวเมียวก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแน่นอนว่าไม่เพราะถูกยั่วแค่นี้ก็จะอายจนหน้าแดงก่ำรอยยิ้มของเธอไม่ลดลงแม้แต่น้อยพูดว่าทำไมฉันได้กลิ่นเปรี้ยวๆนะใบหน้าของเย่เซี่ยเซวีนร้อนเผาขึ้นมาทันทีแต่ก็ยังถลึงตาใส่ไปเมียวเมียวกลับไปพูดว่าจมูกคุณมีปัญหาหรือเปล่าให้ฉันตรวจดูให้เอาไหมพูดจบก็วางตะกร้าผักลงหยิบเข็มเงินเล่มยาวออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ไปเมียวเมียวสบตากับเธออีกครั้งก็มองเห็นแววตาของเย่เซี่ยเซวีนที่เต็มไปด้วยเจตนาคุกคามอย่างชัดเจนซูอี้พูดเสียงเรียบว่าพอแล้วเซวีนเซเวียนเธอเอาผักไปใส่ในตู้เย็นซะพวกเราจะไปที่ร้านกันตกลงไหมเย่เซี่ยเซวีนก็ไม่อยากจะเถียงกับไปเมียวเมียวในประเด็นนี้ต่อจึงหิ้วตะกร้าผักเดินเข้าไปในบ้านรอจนเย่เซี่ยเซวีนเข้าไปข้างในแล้วไปเมียวเมียวถึงได้พูดว่าคุณซูอี้ศิษย์ของคุณคนนี้ช่างเชื่อฟังดีจริงๆนะเพียงแต่ไม่รู้ว่าคุณสอนอะไรเธออีกบ้างซูอี้ไม่ได้ตอบเธอแต่กลับใช้สายตาเย็นชาจ้องมองไปเหมียวเมียวไปเหมียวเมียวพลันรู้สึกใจคอไม่ดีขึ้นมาสายตานี้ทำให้เธอรู้สึกกดดันรอบด้านเพิ่มขึ้นมือไม้ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนซูอี้เหลือบตาขึ้นมอง หันหลังกลับไปพูดว่าช่างเถอะเรื่องระหว่างพวกผู้หญิงด้วยกันผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวแต่คุณอย่ารังแกเธอก็แล้วกันไปเมียวเมียวเกือบจะร้องไห้ออกมาเธอไปรังแกเย่เซี่ยเซวีนตรงไหนกันเมื่อครู่เย่เซี่ยเซวีนยังหยิบเข็มยาวเฟ้ยออกมาอยู่เลยซูอี้ก็ไม่อยากพูดอะไรมากปกติเขาเป็นคนอารมณ์ดีแต่เขาก็ค่อนข้างปกป้องคนของตัวเองแค่รู้สึกว่าคำพูดเรื่องกลิ่นเปรี้ยวๆของไปเหมียวเมียวเมื่อครู่มันค่อนข้างดูถูกคนเย่เซี่ยเซวีนเป็นศิษย์ของเขาคำพูดของไปเหมียวเมียวมีความหมายเหมือนกับว่าพวกเขาสองศิษย์อาจารย์มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวถึงแม้เขาจะไม่ใส่ใจแต่เย่เซี่ยเซวีน นอกจากจะเป็นศิษย์ของเขาแล้วก็ยังเป็นผู้หญิงศิษย์ของเขาซูอี้ไม่อนุญาตให้ใครมารังแกได้